ทุกคน ได้ปิด หัวเห็ดละโงกออกละ โงกเห็ดละโงกน้อง อืมได้หลายแล้วเด้อพี่น้อง มาแล้วมาแล้วเห็ดละโงกจ้าไปสวัสดีค่ะวิถีอีสานบ้านยายปริก มาเก็บเห็ดมาลุ้นเห็ดละโงกพี่น้องป่ะลุ้นไปน้ำกัน มามอเตอร์ไซค์กันสามคนพี่น้อง มาไอ้นี่ไม่ ได้แล้วนะ เว้ยใครไง อ๋ออยู่น้ำมันทางแล้วตัวนี้ อ๋ออยู่นอกนอกแล้วตัวนี้ โอ้ได้แล้วป่ะ เห็ดละโงกเตี่ย มาลูก หาหาได้หายังไง แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ดูโอ้ยเป็นเส้นบ่ โอ้ได้ละได้ละเพิ่นได้ละพี่น้อง
เลี้ยงกันทั้งหลังเลย
เอาละโอ้ได้ หาหาหาพี่น้องหาหา โอ้ก็ดีจ้ะ อืมไม่อ้วนแม่งเอาได้อีกล่ะเอา ข่อยยังบ่ <laughs> ข่อยข่อยงงกับเส้นทางใหม่อยู่ข่อยก็เลยงงอยู่เฝ้า พอสแกนก่อนข่อยก่อน ผู้ข่าวว่าท่านได้สแกนตาอยู่ เส้นทางใหม่เด้อนี่พี่น้องมามามาใหม่มาใหม่ อืมแสดงว่าบ้านเขาบ่ทันหูทางนี่เด้อนี่เนาะ
โอ้วันนั้นกูพาแม่หน่อยกับมา
โอ้มาทางนี้บ่ อ๋อ คนเราคือบ่สแกนตาบานโอ้ย โอ้ยเนาะ <laughs> หาหาก่อนพี่น้องหาก่อน ผู้ใด ในบ้านได้ หมูไม่อ้วนหมานละตัวนี้จางเก็บได้เก็บเอา แต่ละแนวได้อยู่นี่มาพ่อกันบาด มาพ่อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอามานี่บ่หมานนี่ลงหกสบเอาเพิ่นจอดมาเก่าบ่
เออ
เพิ่นจอดมาเก่าบ่
เฮ็ดไทยใหญ่
ไปไข่ใหญ่ ผูบูดินขึ้นมาเลย บ้าดอกไงจ้านี่ มีดอกเดียว
อืม
อืม อืมบูดินขึ้นมา
นั่นห้อยเพิ่นเอา
นี่ดอกนึงจะเหยียบ
นี่หน่อย
อ้า
หาเห็นถุงไปส้นเห็ด
นี่เห็นว่าเกือบมันมาอ้วนเหยียบนึงหัน เกือบมันเหยียบกะคัก
เจ้าเอาบ่แม่นหน่อย
บูดอกงามคักพี่น้องเลย
โอ้ยมันบังเนาะเขาจะไปเห็นเหรอ
เออมันก็มันก็บูคักๆแล้วบูกินไปตองขึ้นมาคักๆนะ
สองอยู่แล้ว ดีแต่หัวบ่แบะ
เออเกียบมันเหยียบ
โอ้ยตายกว่าเจ๊
เอา ได้อีกทีละบอกมันอ้อมพ้นนี่แล้วจ้ะนี่
ส้นเห็ดไข่กันที
อืม นั่นเด็ดนี่เด็ดดอกนึงนิ้วนาเจ้าเออนั่นแหละอืม อืมบูดินขึ้นมา เออ เอาพวกนั้นไปใส่สัน อืม
ขึ้นไปยังที่ตี ตามไปที่
มาน้ำกันจะคนละลุงเผือก
ตามไปเทศบาลอยู่น้ำสิหลงด้วยทาง
มาน้ำกันจะคนมูเจ้า เฮียพงบ่
เออเออน้ำน้ำ
มา มาคนละเทือแต่ว่าก็มาเจอกันติ <laughs>
ไปใส่ตาเดียวกันที่
อืมแม่น อ่ะ ว่ามันข่อยเหยียบเลยแต่เต็มแตกปะๆเด้
ผมก็จะเศร้าบ่ได้เงินหัวดอก
แม่น รุ่นเห็ดละโงกว่าซั่นพี่น้องละ เอ้ละโงกดอกบ่ใหญ่ เห็ดละโงกดอกไม่ใหญ่เด้อวันนี้ ดอกบ่ใหญ่ดอกบ่ใหญ่ ดอกเดียว เหลือตาเขา ดอกเดียวเหลือตาเขา ค่ะทุกคน ได้ปิด อืมพี่น้อง อืม นี่เขาเคลียร์หัว หัวเห็ดละโงกออกละ เห็ดละโงกเห็ดละโงกเนาะ อืมก็เคลียร์ เคลียร์โดนหัวเขานะ ดูมาดูนี่โอ้เนี่ย อืมได้หลายแล้วเด้อพี่น้อง โทรศัพท์โทรศัพท์ยายปิกติ่มเนาะ มาแล้วมาแล้วเห็ดละโงกจ้าไปต่อไปต่อโอ้
หาไหม อื่น อันนี้เอาสบอนี่อหย่างนี้
เมียบ้านแล้ว ลาเฮ็ดยอ
โอ้จังสี่
หลายหลาย
เออหลาย
แต่ว่าผู้คนเขาจะก็กินอยู่
เนี่ยมัน
กิน
เออ
แซ่บอยู่
มันกินได้อยู่มันแซ่บ
โอ้ย
อืม
คือกัน
พ่อเป็นหมูอยู่
เอาไปผัดยังแซ่บ
อืม
อืม
บ่เอาซื่อๆก็แม่นเอาเด็กบ่หน่อยคือกันนั่นเห็นบ่
อืม
ดันไปผู้คนกิน
ของเจ้ามันได้ตะไคร่หน่อยอยู่ใต้
อืม
มันข่อย
ไป
มันไข่บ่ใหญ่มันก็เลยบ่ตึง
กัน
กลับบ้านแล้วอืมกำลังนั่งงานได้จักไดสี่สี่หาไข่กับ
จังสี่
กับแปดไข่เอา
หลายผู้ของข่อย
อืม
อืมมองสองมองได้งานได้
พอรอพอรอ อืม
เออ
นี่ขึ้นตา
ไม่ใช่
ข้าวเดียว
บ่บอกว่าจังสี่หลาย
ค่ะ